สวัสดีครับผมนี้อยู่กับผมติววันนี้ผมจะมารีวิวมังงะ เรื่องอลวนคนปีศาจ อายากาชิ แล้วก็อะไรเนี่ยเทนเจนอะไรสักอย่างนะครับ เออ ก็เป็นอาจารย์ นี่นะ เคนทาโร่ ยาบุกินะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นว่า เฮ้ย ชื่อนี้แม่งคุ้นๆว่ะ ใช่แล้วครับ อาจารย์คนเดียวกับที่ วาดหรือเขียนเรื่อง To Love Ru กับ To Love Ru Darkness นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ในไทยก็มีแค่ To Love Ru ภาคแรกนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วอาจจะไม่มีภาคต่อไปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เรื่องนี้ปัจจุบัน สยามเอามาขายแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้ เล่มหนึ่งถึงสิบหกจบเลยนะครับภายในในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งผมได้มาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ว่าคุ้มแล้ว <laughs> ยังหลังหักหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อีกนะจ๊ะ นี่นะ ผมได้มาแบบสังขีด ซึ่งตัวเล่มมันเก้าสิบบาท ยิ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่โหซื้อมาเหอะ ยังไงก็คุ้มเนื้อเรื่องสนุกมาก เป็นของสยามนะ อ่า นี่ก็เป็นเรทสิบห้า ไม่รู้ว่าได้เรทสิบห้ายังไงนะ To Love Ru มันยังได้เรทสิบแปด อันนี้ได้เรทสิบห้า งงใจมาก เป็นแนวแอคชั่น แล้วก็ comedy แล้วก็แบบแนวเหนือธรรมชาตินะจ๊ะ โอเค อ่า เนื้อเรื่องย่อคร่าวๆก็เป็นนี่อ่ะไหนให้ดูด้วย คาซามากิมัสรินินจาปราบผีผู้ทำหน้าที่คอยปราบเหล่าอายาคาชิก็คือภูตผีนะครับ ที่ก่อความเดือดร้อนให้กับมนุษย์เขาแอบปกป้องอาคานาเดะก็คือนั่นแหละ นางเอกสุสุเพื่อนสมัยเด็กที่มักจะเป็นอ่าที่รักจากเหล่าอาคายาชิมาตลอด แล้วอาคายาชิที่หมายตาซูซุโนะอะไรวะซูสุในครั้งนี้นั้นถึงแม้จะมีรูปโฉมภายนอกเป็นแมว แต่เขาก็คือชิโรงาเนะผู้คอยปกปกครองเหล่าอาคายาชิอยู่บนจุดสูงสุดมาโดยตลอดก็คือไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เจ้าแมวตัวนี้นะครับ เหมือนจะเป็นตัวร้ายตอนแรกแต่ไปไปนานๆก็ เหมือนเป็นเพื่อนร่วมก๊วนกับพระเอกไปแล้ว เอ๊จะเป็นพระเอกได้ไหมวะเรื่องนี้ อ่ะบอกเลยแล้วกันไม่ถือว่าเป็น spoil เรื่องนี้จะ มันเป็นแนวยูริได้ได้ไหมอ่ะ เพราะว่าพระเอกเดี๋ยวมันก็ต้องเปลี่ยนร่างเป็นผู้หญิงนะครับ คือกว่าจะเปลี่ยน เป็นผู้ชายอีกทีก็ตอนเล่มสิบห้าสิบหกประมาณนั้น เออ <laughs> อ่านี่คร่าวๆเล่มข้างใน โอ้ขออภัยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเรือ ดังเหลือเกินเนี่ย <laughs> โอเคมาเข้าเรื่องเลย อ่ะอาจารย์คนนี้ก็รูปแมว <laughs> ทาสแมวทาสแมว อ่านี่ก็เป็นคำขอบคุณของอาจารย์ต่างๆนานานะครับ อ่านี่คือ ด้านในปกด้านใน เขาเรียกปกปกอะไรอย่างเงี้ย ผมเรียกปกด้านในแล้วกัน อ่ะแล้วก็นี่เป็นน้องแมว น้องเหมียวผมไม่รู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก น้องเหมียวนี่หรือเปล่านี่ <laughs> ขาวเหมือนกัน เอ้ยลืมให้ดูสันปกนี่ครับ อันนี้คือสันปก อันนี้เบี้ยวจากผมนะ ไม่ใช่จากทางร้านนะ อันนี้จากผมนะ ที่มันดูเบี้ยวๆเนี่ย เออ เป็นไง ดูดีไหมสภาพ ได้มาสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ ไม่รู้ว่าคนที่ได้หนึ่งเก้าเก้าสภาพจะดูดีไหม โอเค อ่า นี่เป็นไง นี่เป็น โอ้โห ทุกคนดูชื่อ ชื่อตอนพิเศษ กางเกงในของมัสลี เออ ลืมบอกเรื่องนี้ ยังคนคอนเซปต์ อันเซนเหมือนเดิม เหมือน To Love Ru To Love Ru อันเซนยังไง เรื่องนี้ก็อันเซนอย่างนั้น ผมเลยงงว่า มันได้เรทสิบห้ามายังไงนะ เรื่องนี้ โอเค ผมจะเปิดดูว่าข้าว จะไม่ไปฉากนั้นแน่นอนนะครับ เพราะเดี๋ยวช่อง <laughs> ถึงแม้จะเป็นภาพการ์ตูน แต่ไม่รู้จะโดน โดนบินหรือเปล่า อ่า นี่เป็นไง ประมาณนี้ สอง สองเก้าเก้าบาทเป็นไง คุ้มไหมครับ ผมมองว่าคุ้มอ่ะ ในเรื่องสนุกมากเลย มีฉากดราม่าด้วย ผมร้องไห้เลย อันนี้ <laughs> ไม่เชิงร้องไห้ น้ำตาซึมเลยนะครับ เออ โอเค เดี๋ยวผมหาฉากอื่นให้ดู เดี๋ยวหา เดี๋ยวต้องหาฉากที่มันไม่มีแบบนั้นนะ นี่ อ่ะ อันนี้คืออาคายาชินะเนี่ย นี่นี่ ไอตัวเหมือนแมงมุมเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่พระเอกเรา ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้ ไม่อยากเปิดไปมากนะครับ ไม่อยากสปอยด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเจอฉากแบบนั้นเอานะครับ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะลากันไปเพียงเท่านี้แหละ ใครที่จะไปซื้อตอนนี้ก็ไปซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่และทางเพจก็ยังลงประกาศเมื่อ เมื่อวันนี้ด้วยว่าจะขายอยู่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยังไม่หมดนะครับ ก็รีบๆไปซื้อกันได้เด้อ สำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วจะอดเอา เอ้ย อดกันนะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ เออ ไปซื้อกันได้ แนะนำเรื่องนี้สนุกมาก สนุกจริงๆ ใครที่ชอบ To Love Ru มาเรื่องนี้ได้เลยนะครับ แนวเดียวกันเปียบเลย เหมือนถอดแบบมาแต่อันนี้จะพระเอกมันต่อสู้ได้ แต่ถ้า To Love Ru พระเอกทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่เรื่องนี้พระเอกปกป้องนางเอกได้ บอกเลยว่ามันมี มีอีกหลายตัวละครนะทุกคน มันค่อยๆเพิ่มมาเหมือน To Love Ru เลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ